กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงกันเบิดสู่คู่สู่คนทางลาวทางไทยและทางต่างประเทศเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวแรมเซโนแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวแรมกะสิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะป่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิ่งฮั้วเบิ่งสวนนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง เอา ฮับเบิ่งฮับชมกันเลย นี่สาวแรมอยู่ สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปเบิ่งสังเวียนไก่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ในป่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาแล้วไปฮับเบิ่งฮับชมพ่อแม่พี่น้อง ไปเลยกัน ไปกันเลยพ่อแม่พี่น้อง ไปเลย เวียนป่าอยู่ในป่าอยู่แล้วพี่น้อง เขาเจ้าเอาเขามาอยู่นี่นะ ไก่ตี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ อยู่นี่นะพ่อแม่พี่น้อง เสียงไก่ก็ฮ้องเลย อากาศยามมื้อเช้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ อยู่ป่าอยู่ดงพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ อยู่ในป่าไปเลยพ่อแม่พี่น้อง เลี้ยงไก่ชนเพิ่น เด้ ฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้อง เนาะ มีเปลพ่อแม่พี่น้อง ผูกไว้นะ เปลมันผูก มันผูกนอนนะพ่อแม่พี่น้อง นี่ สังเวียนเพิ่น <laughs> นี่ตีไก่เพิ่น แม่พ่อแม่พี่น้อง แปนเลยเนาะ เนาะ เฮ้ ไก่กับตูบพ่อแม่พี่น้อง นี่บ่แม่นตูบสาวแรมเด้ ตูบประตูเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ ด้านหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ด้านหลังอ้อมแอ้มเนาะ เด้ ทางที่สาวแรมเข้ามาเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วพ่อแม่พี่น้อง ตอนเที่ยงมันจะมานอนอยู่ในเปลนี่พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่เย็นพ่อแม่พี่น้อง อากาศเย็นเนาะ เปลตัวนี้ก็ กินน้ำแล้วเพิ่นก็มาพักผ่อนอยู่นี่เนาะ สร้างซ่อมแปลงมัน บางคนเขามานอนนี่ บางคนเขาก็นอนอยู่ตูบพ่อแม่พี่น้อง ไฟส่งกาแฟ นี่ก็เป็นสวนพ่อแม่พี่น้อง พ่อสิตาหดผักตลอดเลย ไก่ พายุวานนี่พ่อพี่น้องเอ้ยนะ ต้นไม้จนเซ ลมแฮงพ่อพี่น้อง กกผักกันจนเซเลย ลมแฮงแท้แฮงว่า ฝนตกแฮงเลยวาน กกสมพอดีเลยพ่อพี่น้องเนี่ย กกหวาน หวานดีเหนียว ไก่น้องชีต้ามาลี่อยู่นี่ ตุ้มลูกเพิ่น ขณะเพิ่นตุ้มลูกเพิ่น <laughs> เบิ่งพอชีต้าเกลือไก่ ไก่ผู้ ไก่อยู่กองไฟ <laughs> ยามมื้อเช้าเพิ่นก็จะเกลือไก่อยู่คุมื้อคุมื้อ ไก่มีแต่ตัวงามๆ <laughs> แช่ข้าวไว้ แต่กลางคืน ให้เพิ่นกิน เพิ่นเป็นข้าวแห้งค่ะพี่น้อง แช่ไว้กลางคืนแล้วก็มาเกลือยามมื้อเช้า ข้าวแห้ง หลายอยู่ไก่อะพ่อพี่น้อง ตัวงาม กลางเว็นแล้วเวียกเพิ่นก็ไปเอาปวก เอาปวกมาให้ไก่เพิ่น เด้ปวกเพิ่น เพิ่นเอามาบ่หลาย มีแต่เพิ่นทับปวกเบิดเลย ไก่ เอาปวกอยู่ป่าพู้นแหละ เอาปวก <laughs> ไก่น้อย เลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ เลี้ยงลูก เลี้ยงเมีย ไก่น้อย ขอบคุณนี่ เจ้าเจ้าเจ้าแจ้วไก่น้อยก็ได้ นี่ งามอีหลีไก่ตัวนี้ เพิ่นจะเข้าไปกินข้าวนำเมียเพิ่น ไก่ก็ได้ ยั่วยั่วจักกะเล่นจักกะแล่นอยู่ เอ้อ เช้าเช้าก็ได้ ฟ้าแจ้งนะ เอ้า กินข้าวล่ะ ไก่ยังมาบ่เบิดนี่ค่ะ พี่น้อง โตงาม เทื่อกลางเว็นเขาเจ้าเอาไก่ทางนอก เขาเจ้าเอาไก่ทางนอกมาซ่อม เออ น้อง ไปตอดกันอีก เพิ่นเป็นจ่าฝูงแล้วหมอนี่ โตนี้นะ กินข้าว แช่ไว้แล้วเขากินง่าย พากันกินข้าวง่าย ท้องฟ้าก็เริ่มแจ้งออกแจ้งออกแล้ว พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งสวนพ่อแม่พี่น้อง สวนผักพ่อแม่พี่น้องเนาะ สวนมะเขือเนาะ กับหมากหุ่งมะละกอเด้พ่อแม่พี่น้องเนาะ สวนที่ 3 เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวแรมพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งสวนมะเขือเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มะเขือกับต้นมะละกอ ต้นหมากหุ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็เป็นสวนพ่อแม่พี่น้อง สวนที่ 3 เนาะ เพิ่นปลูกไว้แคมโพนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ต้นมะเขือพ่อแม่พี่น้องนี่ มาเบิ่งว่าเป็นหมากแล้วบ่เนาะ มาเบิ่งกันพ่อแม่พี่น้อง มีหมากอยู่บ่เนาะ กำลังใส่หมากพ่อแม่พี่น้อง กำลังมีหมากเนาะ นี่ได้หมากเพิ่นนี่พ่อแม่พี่น้องนี่ กำลังเป็นหมากเลย นี่เนาะ กำลังเป็นหมากพ่อแม่พี่น้อง โอ้ หลายหน่วยเติบอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ ใส่หมาก ก็เป็นดอกก็มี มีมะเขือขาวกับมะเขือลายพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่มะเขือขาวเนาะ ขาว มะเขือลายก็มี ตัวมันเป็นหมาก กำลังเป็นจ่อดอก กำลังเป็น นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เป็นหมากน้อยๆ น้อยๆ เนาะ นี่ต้นตัวนี้กะ ตัวนี้ดกอีหลี ตัวนี้ดกพี่น้อง หมากเพิ่น นี่เนาะ เขือลายเนาะ พืชผักสวนครัวพ่อแม่พี่น้อง ปลูกกินเนาะ ปลูกกินบ่มีสารเคมีได้พ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่เนาะ กกนี้ดกอีหลีพ่อพี่น้อง นี่น่ะ นี่น้อยหนึ่ง กกน้อยเนาะ แต่หมากหลายเนาะ ต้นนี้เนาะ นี่นะหมากเพิ่นกำลังเป็น <laughs> ส่วนนี้ก็มีเนาะ นี่ กกน้อยหมากหลาย ความเป็นหมาก ต้นหมากหุ่งนี่พ่อพี่น้อง จักหน่อยก็ได้กินหมากเพิ่นแล้ว ต้นหมากหุ่งก็ได้ นี่เนาะนี่กะ เป็นหมากว่าอะไรมะเขือกับเป็นดอกเป็นหมากพ่อพี่น้องนี่ นี่หมากเพิ่น หมากยังบ่ใหญ่หมากหุ่งก็มีสองต้นหนึ่งนะพ่อพี่น้อง นี่เนาะ ก้งน่ะหลายหมากหุ่งเขือ เด้แสลมชูให้เบิ่งเนาะ ต้นเด่นน้อยแต่หมากดกเลย ลูกหลายเนาะ <laughs> ต้นน้อยแต่ลูกหลาย ผักอะไรมะเขือนี่ นี่พ่อพี่น้อง หมากเพิ่น เออ เอ้ยปักมือพ่อพี่น้องน้ำปักมือ เนาะ เป็นมะเขือหวานพ่อพี่น้องนี่ หวานหวาน กินละ กระเปาะ <laughs> เขือเปาะเขือหวานเนาะ น้ำเพิ่นหลายพ่อพี่น้องปักมือเจ็บอะไร กำลังเป็นดอกกำลังแซ่ดอก อยู่ ดินโพนพ่อพี่น้องเพิ่นปลูกเนาะ ปลูกเสร็จเต็มโพน หดน้ำมาพ่อพี่น้องเอ้ย แล้วมื้อนี้ค่ะเพิ่นที่บ่ได้หดดอกมื้อนี้นะพ่อ ฝนตกแหละบ่ได้หดน้ำแล้วมื้อนี้ พืชผักสวนครัวพ่อพี่น้องเอ้ยกินปลูกกินแบบธรรมชาติ แบบนี้ดีพ่อพี่น้องอยู่แบบนี้นะ มีความสุขดี <laughs> กินผักปลูกเองพ่อพี่น้องเอ้ย เลยนะ มะเขือไปเลยนี่เนาะ เขือขาวเขือลาย ปิดแล้วกินโลดนี่แซ่บ เป็นหวานๆ นี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะพ่อพี่น้องหัวก็ได้แบบนี้แหละเนาะ เอาไม้ขันพ่องัวบ่เข้าพ่อพี่น้องเอ้ย ไก่ก็เข้าอยู่ ไก่ก็กินได้เพิ่นใบมะเขือเนาะเพราะว่ามันมีหลายต้นสวนเทิงก็มีล่ะไก่มันก็กินบ่เบิดดอกพ่อพี่น้อง เนาะ เวลาง่ายเข้มนี่ก็ ปลูกผักนี่ก็ป้าไว้นี่นะพ่อพี่น้องชาวบ้านกิน ของดินเพิ่นนะเพิ่นเก็บเพิ่นกินเนาะ <laughs> ต้นมะเขือ มะฮุ่งก็เป็นดอกแหละพ่อพี่น้องเอ้ย เป็นดอกแล้วมะฮุ่งก็ อ้อมรอบเด้อพ่อพี่น้องสเลมถ่ายให้เบิ่งเนาะ อ้อมรอบก็มีแต่ป่าแหละพ่อพี่น้องนี่เนาะ อยู่กับธรรมชาติพ่อพี่น้องอยู่กลางเนาะ นี่ เล่มบ่ได้ไปถ่ายไกลเนาะ ไกลกับย่านเนาะ <laughs> มันบ่แม่นถิ่นเฮาพ่อพี่น้องเนาะ เฮาบ่เรื่องทางเฮาบ่เรื่องป่าเนาะยันหลงป่า แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ พืชผักเนาะ ถ้าอยู่บ้านเฮาก็ปลูกอยู่เฮือนอยู่บ้านเฮา พอได้เก็บกินพ่อแม่พี่น้อง ปลูกหมากเผ็ด ปลูกมะเขือใส่เนาะ มะเผ็ดแหน่ มะเขือแหน่นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอได้เก็บกิน ตัวใดเฮาบ่พอซื้อเฮาก็บ่ได้ซื้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> พอซื้อเฮาก็ซื้อแต่สิ่งที่เฮาปลูกบ่ได้เนาะ แหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใช้ชีวิตแบบพอเพียงพ่อแม่พี่น้อง กินอยู่พอเพียงเนาะ <laughs> และ <laughs> ดอกหมากหุ่งเนาะ ต้นมะละกอ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็กกหมากหุ่งเนาะ ปลูกอยู่นอกฮั้วพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้เนาะ ยังได้พ่อแม่พี่น้อง บ่เป็นหยังเนาะ งัวบ่ได้กินเนาะ งัวบ่เห็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่หกแหน่ งัวเข้ายากเลย เพิ่นบ่ได้กัดเนาะ กกหมากหุ่งกกนี้เนาะ นี่กกนี้ก็มีพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็อยู่นอกฮั้วคือกันเนาะ นี่กกหมากหุ่ง มะละกอพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่พ่อแม่พี่น้อง ต้นใหญ่นี่เนาะ เพิ่นเป็นดอกอะไรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> กำลังเป็นดอกเนาะ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ชีวิตประจำวันกันเนาะ มันจะเกี่ยวจะผันกับชีวิตกับธรรมชาตินี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ เครื่องปลูกของฝังพ่อแม่พี่น้องเนาะ ชีวิตในชนบทกะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใช้ชีวิตแบบพอเพียงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กับสัตว์เลี้ยงพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปตามโครงการพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โครงการย้ายก็ย้ายไปตามโครงการเนาะ พืชผักปลูกไว้กะ เจ้าของดินเพิ่นก็กินพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านเพิ่นเนาะ เพิ่นก็กินเนาะ เวลาเฮาย้ายเฮาก็ปะไว้นี่แหละ เครื่องปลูกของฝังกะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ปลูกพอได้เบิ่งได้แยงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่แหละผู้ปลูกกะตู้เพิ่นปลูกได้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นปลูกไว้เนาะ แล้วเพิ่นก็ให้รักษาเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเมืออยู่บ้านเด้ เพิ่นให้รักษาเนาะ พากันหด พากันรักษากิน ถ้าอยากก็กินหั้นแหละพ่อพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่หวงบ่ห้ามเนาะ เพิ่นปลูกไว้ให้เนาะ ทานเหื่อทานแฮงได้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิได้บุญได้กุศลหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> ให้โขให้คนได้กินเนาะพ่อแม่พี่น้อง แฮงเพิ่นปลูกไว้เนาะ แต่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะ ตื่นมาก็เห็นไก่ ตื่นเช้ามาเนาะ เกือไก่ เกือกาเนาะ ตื่นมากะไปเบิ่งเครื่องปลูกเนาะ พ่อเฒ่าชีต้าเพิ่นกะ ตอนเช้าเพิ่นกะไปยามด่างมาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ด่างกะนกบ่ถืกแล้วช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าสิได้ย้ายหม่องใส่แล้ว เพิ่นว่ามันบ่ถืกแล้วนกกะ เกือเป็ดเกือไก่เรียบร้อยเนาะ แล้วผ่อนโมงแล้วก็ไปกาน แปงรถ แปงรถเรียบร้อยเนาะ ตอนกินข้าวบ่าย ตอนเที่ยงพักผ่อนหน่อยหนึ่ง แล้วเพิ่นก็ไปหาปวกแหละ ไปกับหมู่เนาะ พากันไปหาปวกมาให้ไก่พ่อแม่พี่น้อง และแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ได้เนาะ ผลัดเปลี่ยนไปเนาะ พอได้ผ่อนคลายพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งป่าเบิ่งดงแหน่เนาะ อยู่กับเหล็กหลายกะบ่อันนั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่สดชื่นพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ต้องเลาะป่าเลาะดงแหละเนาะ <laughs> อ้าว พ่อแม่พี่น้อง มาฮอดนี่เนาะ สาวแรมก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพื่อบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากสาวแรมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง สำบายดี